ตำรวจแถลงปิดคดีการเสียชีวิตของนายณัฐวุฒิ ปงลังกา หรือนัทปง ผู้สื่อข่าววัย 35 ปี ยืนยันหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการดื่มสารโพแทสเซียมไซยาไนด์เพื่อยุติชีวิตตนเอง โดยในวันนี้ 13 ธันวาคม 2568 ที่สภ.บางกรวยจังหวัดนนทบุรี พลตำรวจโทวัฒนา ยี่จีน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พร้อมคณะ ได้แถลงสรุปคดีหลังเข้าตรวจสอบบ้านพักผู้เสียชีวิตซ้ำอย่างละเอียด ตรวจกล้องวงจรปิด ลายนิ้วมือ DNA และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ พบว่าสารที่ตรวจได้ทั้งหมดเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์ชนิดเดียวกัน ผลการชันสูตรพบลิ้น โคนลิ้น หลอดอาหาร และกระเพาะอาหาร มีลักษณะที่ไหม้รุนแรง สอดคล้องกับการได้รับสารไซยาไนด์ทางปากโดยตรง ในความเข้มข้นที่สูง รวมไปถึงกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพผู้เสียชีวิต หยิบซองสารขึ้นมาสัมผัสก่อนนำไปเก็บคืน โดยไม่มีบุคคลอื่นเข้าไปในห้องในช่วงเวลาดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบพยานรวม 5 ปาก พบว่านายกิติเป็นผู้นำสารไซยาไนด์มาให้ผู้ตายตั้งแต่เดือนตุลาคม และมีหลักฐานว่ามีการนำซองสารไปไว้ในห้องคาราโอเกะจริง ขณะที่ญาติผู้ตายไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต ทั้งนี้เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายกิติ ในความผิดครอบครองวัตถุอันตรายประเภทที่ 3 โดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนบุคคลอื่นๆ ยังอยู่ระหว่างพิจารณาพฤติการ โดยทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะนำคดีนี้เป็นกรณีตัวอย่าง เพื่อยกระดับและความรัดกุม รวมถึงความรอบคอบในการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุของพนักงานสอบสวนต่อไปในอนาคต